มันบ่อยเนาะบ่อยไหมกับ
บ่อย
เออกับกับคำพูดอย่างนี้กับความรู้สึกอย่างนี้กับที่ว่าเราก็ยังยังเป็นอยู่ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่
บ่อย ใช่ ใช่
อืมทำไมมันถึงไม่ไม่ถูกปรับนี่พี่บอกแล้วนะว่าเรามันต้องแก่กล้าจากข้างในจริงๆ ถ้าบอกว่าอยากจะเปลี่ยนมันจริงๆอ่ะคือข้างในแกมันจะต้องแข็งแก่กล้ามากพอที่จะมีสิ่งเร้าอื่นมาทำให้แก ไม่ตั้งใจสิ่งเร้าอื่นมาทำให้แก อ่อนแอลงสิ่งเร้าอื่นมาทำให้แก ไม่ได้ทำอย่างที่ตั้งใจอยากจะทำมันต้องมันต้องแข็งมากพอเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ mindset แล้วก็ความคิดเหมือนที่เราคือเราคุยกันอยู่ตลอดเราคุยกันแต่เรื่องนี้กันอยู่ตลอดถูกไหม
ใช่ใช่
เออเราคุยเนี่ยคืออันนี้แหละมันมีแค่นี้แหละ
อืม
การที่เราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่หรือว่าเราจะทำมันได้ดีกว่าเดิมที่ไม่ให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็คือ เราจะต้อง ปรับเปลี่ยนมันทำใหม่จริงๆทำใหม่ไม่เกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราคิดใหม่ได้ มี mindset ใหม่ได้ อันนี้ mindset แกยังเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าแกตั้งใจที่จะเปลี่ยนจากข้างนอกอยู่พยายามตั้งใจที่จะเปลี่ยนจากข้างนอกแต่ว่าข้างในเรายังมี mindset เดิมว่า เฮ้ยมัน มันต้องทำอันนี้เหมือนเดิมสิวะมันถึงปลอดภัยมันมันต้องไปอันนี้ว่ามันถึงมันถึงจะใช่มันยังมี mindset เดิมไง พี่ยังบอกว่า อ่านหนังสือ แกก็จะมี mindset ใหม่ ที่เขาบอกว่าเปลี่ยนการมองหรือว่าเปลี่ยนอะไรแค่องศาเดียวมันก็เปลี่ยนแล้วมันคือเรื่องจริงนะทุกอย่างมันอยู่ที่การมอง แกจะเปลี่ยนการมองได้ก็ต่อเมื่อแกรู้อะไรเพิ่มขึ้นมากขึ้น เปลี่ยนการมองจากข้างนอกนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่แกบอกว่าแกอยากจะเปลี่ยนเป็นคนที่เจ๋งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าภายนอกรูปลักษณ์ ข้างในก็เหมือนกัน และข้างในมันต้องใช้พลังงานที่มากกว่าด้วยซ้ำและพลังงานที่มากกว่าที่แกจะทำได้มันจะต้องไปมาจากไหน จากใจและความคิดของแกจริงมันต้องแกร่งจริงๆมันแกร่งจริงได้ก็ต่อเมื่อแกรู้อะไรมากขึ้น แกอยากจะเปลี่ยนยังไงมากขึ้นถ้าหากว่าแกเจอปัญหานี้แกจะ รับมือกับมันยังไง จากข้างในนู่นน่ะ เราพูดกันอยู่ตลอดเลย <laughs> เราพูดกันตลอดมันก็ยังมันยังกลับมาใช่ไหมเออมันมันยังกลับมาอยู่นั่นนั่นหมายความว่าข้างในนั่นแหละที่ควรที่จะไป ไปใส่อะไรมันมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นการฟัง มันจะมี ไอเดียอื่นมันจะมีสิ่งอื่น ที่จะมาทำให้แก มีความตั้งใจมากกว่านี้มันต้องใช้จากข้างในจริงๆนะมันไม่ใช่ข้างนอกนะเว้ย มันถึงจะเปลี่ยนตัวเองได้จริงๆไม่รู้จะบอกกันกี่รอบเนาะ ไม่รู้จะบอกไปถึงไหน บอกมาตลอดยังพูดอยู่คำเดิมคือหนูไม่ชอบอ่านหนูชอบฟัง คือคือมันต้องอ่านแล้วแหละเพื่อที่มันจะได้เฮ้ยกูจะได้เห็นมองในมุมไหนวะหนังสือเล่มเดียวกันหนังเรื่องเดียวกันดูมันยังตีความออกมาไม่เหมือนกันนะพี่บอกให้นะคนคนนึงมองแกพี่มองแกคนอื่นมองแกตีความไม่เหมือนกัน อืม มันอยู่ที่ประสบการณ์ที่เรารู้อะไรมา อ่านมันอ่านมันมันจะทำให้ข้างในแกแกแกร่งขึ้น เริ่มเริ่มอ่านมัน ขณะที่คนอื่นหรือว่าหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยการอ่านหนังสือขี้เกียจบอกอ่านแล้วง่วง อ่านแล้วมันมันไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่ามันไม่มีสมาธิ อย่าเลยตอนมึงมีความสุขมึงก็ไม่อ่าน ตอนมีความสุขมึงก็ไม่อ่านมึงอย่ามาทุกอย่างมันคือข้ออ้างทั้งหมดเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงคุณต้องเปลี่ยนไปทำในสิ่งที่คุณไม่อยากจะทำ เปลี่ยนไปทำในสิ่งที่คุณบอกว่ามันไม่ใช่และมันไม่ชอบถ้าคุณสามารถทำในสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายและทนอยู่กับมันได้มากพอคุณจะแกร่งขึ้น คุณจะเก่งขึ้นคุณจะแกร่งขึ้นจากข้างในจะไม่มีอะไรมาไม่มีทางทำให้คุณสะเทือนเลย อยากให้ทุกคนแกร่งจากข้างในจริงๆตอนเนี้ยพี่รู้แหละว่าทุกคนทีมเราเนี่ย เก่งอยู่แล้วฉันรู้ว่าเอาตัวรอดทุกคนเอาตัวรอดถ้าบอกว่าเฮ้ยให้ทำงานนั้นงานนี้ทุกคนไว้ใจได้วางใจได้ แต่สิ่งที่ฉันอยากเห็นคือผลลัพธ์ของพวกคุณว่าพวกคุณต้องมีมากกว่านี้นะพวกคุณจะต้องมีรายได้มากกว่านี้นะพวกคุณจะต้องมีความสุขมากกว่านี้นะอันนั้นคือสิ่งที่อยากเห็น การเอาตัวรอดฉันรู้ดีว่าทุกคนพร้อม วางใจได้ในการทำงานแต่ฉันอยากเห็นเวอร์ชั่นที่มันเป็นตัวท็อป ได้มากกว่ามีมากกว่าเจ๋งมากกว่า สำคัญมากกว่า อยากให้เป็นแบบนั้น และมันจะเป็นได้ก็ต่อเมื่อ mindset ของคุณความคิดของคุณข้างในของคุณ มันเปลี่ยน จากเดิมไม่แค่บอกว่าลองดูนะจากจากนี้ก็คือทำเถอะทำมันซะถ้าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเออทำมันทำมันเพราะ พี่ก็เคยเปลี่ยนมาแล้วหลายคนก็เคยเปลี่ยนมาแล้วมันไม่มีใครไปสั่งให้ใครทำอะไรได้ฉันก็ได้แค่บอกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ที่พี่ทำแล้วมันทำได้นะเว้ย พี่ไม่สามารถไปสั่งให้ใครทำอะไรหรือไม่ทำอะไรได้ ไปสั่งให้คุณเก่งกว่าเดิมไม่ได้ตัวคุณนี้เท่านั้นคุณก็จะกลับมาถามจริงแหละเออกูต้องทำไงเฮ้ยเราต้องทำยังไงวะเราทำไงวะก็กูบอกอยู่นี่ไงว่าอ่านหนังสือ เนี่ย ใช่ไหมมึงก็ถามอยู่นั่นแหละว่าทำยังไงว่าทำยังไงเอากูบอกมาตลอดเลยว่าอ่านหนังสือสิ มันเจ๋งมากกว่าที่เราเห็นจริงๆไปทำกันทำกันได้แล้ว อย่าปล่อยให้แต่ละอาทิตย์ผ่านไปแล้วบอกว่ายังเหมือนเดิมอ่ะกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะอาทิตย์นั้นดีกว่าเดิมแต่ทำไมอาทิตย์นี้กลับมาเหมือนเดิมแล้วอย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นให้มันดีกว่าเดิมในทุกๆวันในทุกๆอาทิตย์ให้ได้ ไม่ดีสิ่งหนึ่งก็ให้ดีสิ่งหนึ่ง อาทิตย์ที่แล้วกูไม่อ่านใช่ไหมอาทิตย์หน้ากูจะอ่าน อาทิตย์นี้กูจะอ่านอย่างเงี้ย ให้มันมีดีกว่าเดิมเชื่อเถอะว่าถ้าคุณทำทุกอย่างที่มันดีกว่าเดิมที่มันสนับสนุนกับสิ่งที่คุณอยากจะได้นะก็ยังไงอ่ะมันก็มีผลลัพธ์ออกมาให้คุณเห็นแน่นอนไม่มากก็น้อยเว้ยจะบอกให้ เทียบกับที่ไม่ทำอะไร ทำอะไรเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิม สร้างเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนเดิม ผัดวันประกันพรุ่งเหมือนเดิม ขี้เกียจเหมือนเดิมฟุ้งซ่านเหมือนเดิมคิดมากเหมือนเดิม ผลลัพธ์ชีวิตเรามันก็จะเหมือนเดิม อายุเราจะแก่มากขึ้นเฉยๆ เปลี่ยนมันเราเปลี่ยนมันได้ เราเป็นได้มากกว่า เราอยู่เหนือความคิดตัวเองอย่าให้ความคิดฟุ้งซ่านอย่าให้ความสงสัยอย่าให้ใครอะไรก็ตาม มาทำให้เราเป็นในสิ่งที่เราไม่อยากจะเป็น ความคิดก็ไม่ใช่ของเรานะ อย่าให้มันคิดฟุ้งซ่านนะ ทุกอย่างกูรู้อยู่แก่ใจกูคือกูกูจะทำให้ดูกูจะทำให้เห็นเองว่ะ ร่างกายยังไม่ใช่ของเราเลย ร่างกายแกเหนื่อยแต่ถ้าใจบอกว่ากูจะทำ ใครจะมาห้ามแกได้ ร่างกายไม่ห้ามแกไม่ได้หรอก ความคิดแกบอกว่าอ่านหนังสือแล้วกูง่วงแต่ถ้าใจกูจะอ่าน ไม่มีอะไรมาห้ามได้ความคิดก็ไม่สามารถห้ามแกได้ ตัวเราเป็นของเราเลือกทำมันเลือกทำมันซะเลือกทำตั้งแต่ตอนนี้ คือเราได้รู้แล้วเนี่ยบางคนไม่รู้เลยตลอดชีวิต เหมือนกับที่เราขายรถนี่แหละบางคนไม่รู้เลยว่าออกรถเนี่ยมันง่ายนะอายุสี่สิบห้าสิบยังไม่มีรถใหม่เลย แต่ไอคนที่วัยรุ่นอายุยี่สิบมันรู้แล้วว่ามันสามารถทำได้ไม่ง่ายนะมันก็เข้ามามันก็ได้ก่อนนั่นไง ไม่มีใครโง่มีใครฉลาดไม่มีใครผิดใครถูกมันอยู่ที่ว่าคนที่รู้ก่อนรู้แล้วเขาทำ รู้แล้วไม่ทำก็มีเยอะแยะ ที่เราเห็นกันนะรู้แล้วไม่ทำเยอะแยะ จริงๆคนที่พูดดีมันรู้หมดนะ มันรู้หมดแหละแต่ติดแค่มันไม่ทำ ชีวิตมันถึงได้แค่นั้น แล้วอะไรที่เราจะเอามาวัดว่าเฮ้ยชีวิตกูดีขึ้นอ่ะ ก็รายได้เราเนี่ยแหละกับคุณภาพชีวิตของเราเรามีความสุขกับการที่เราเป็นเราตอนนี้อยู่ไหมเราภูมิใจในตัวเองหรือยัง เราเคารพในตัวเองหรือยัง ถ้าเราเคารพในตัวเองเราภูมิใจตัวเองเรารักตัวเองมากพอไม่มีใครหรืออะไรมาทำให้เราเป็นสิ่งแย่ๆได้ เราจะเป็นสิ่งที่ดี ดีในแบบที่เราอยากจะเป็นนะ เราเป็นได้เราเลือกมันได้เว้ยเราเกิดมาเราเลือกได้ร่างกายนี้เราเลือกไม่ได้การที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันเลือกไม่ได้ตั้งแต่เกิด จากผู้หญิงอยากเป็นผู้ชายผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงเลือกไม่ได้แต่สิ่งที่กูเลือกได้กูคือเกิดมาแล้วเนี่ยกูเลือกได้ว่ากูจะทำอะไรหรือเป็นอะไร กูเลือกได้ว่ากูจะคิดอะไร นั่นคือสิ่งที่กูเลือก ถ้าคุณมีโอกาสได้เลือก ทำได้ในตอนนี้ก็ทำซะ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีโอกาส วันเนี้ยถ้าคุณมีโอกาสคุณจะเลือกอะไรให้กับชีวิตของคุณคุณจะเลือกอะไรให้กับครอบครัวของคุณคุณจะเลือกเป็นตัวอย่างในด้านไหน นั่นแหละที่เราจะต้องรีบทำเวลามันเร็วแป๊บเดียวก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงแป๊บเดียวก็หนึ่งเดือนเนี่ย เวลามันเร็วจริงๆเพราะคุณทำเถอะทำอะไรที่มันจะเป็นคุณค่าเป็นประโยชน์กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในให้ให้เริ่มทำมันซะ ยิ่งเรายิ่งวัยรุ่นอยู่เนี่ยมันทำได้ง่ายๆแต่ถ้าอายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าหากว่าเนี่ยเรามีโอกาสได้รู้ได้เห็นเราก็ทำได้เราก็เลือกเปลี่ยนได้ที่วันนั้นที่เราได้คุยกันเรื่องของการติดสติกเกอร์พี่เห็นถึงความที่แกที่บอกว่า หนูไม่อยากติดอะเพราะว่ามันน้องมันจะต้องไปถ่ายรูปคนอื่นจะได้ไปถ่ายรูปใช่ไหมอันนี้เป็นความอันนี้เป็นการมองของแกความคิดของแกที่แกมองแบบนี้แต่พี่ไม่มองแบบนั้น พี่บอกเสมอว่าพวกคุณแข่งกันนะเว้ยพี่บอกเสมอว่าพวกคุณแข่งการสร้างการจดจำของคุณนะ แกมีหน้าที่ที่จะสร้างการจดจำให้ลูกค้าแกมีหน้าที่ที่จะทำยังไงได้ให้ขายได้เพื่อที่ตัวเองจะได้เงินแล้วเอาไปเลี้ยงครอบครัวเพื่อเลี้ยงตัวเองเพื่อทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น ไม่ใช่มัวแต่บอกว่าเฮ้ย ไปเกรงใจคนนั้นคนนี้กลัวว่าคนนั้นคนนี้มันจะมีผลกระทบกับเขาใน อนาคตมันจะมีผลกระทบกับเขาว่าเฮ้ยเขาจะลำบากนะถ้ามีสติ๊กเกอร์เราแล้วเขาจะถ่ายรูปยังไงก็เอาไปหนูเห็นแล้วว่าหนูลำบาก อย่าไปคิดถึงอะไรแบบนั้น คนเรามันเห็นแก่ตัวได้นะพี่บอกเห็นแก่ตัวคนเรามันต้องเห็นแก่ตัวถ้าไม่เห็นแก่ตัวคุณจะเอาตัวไม่รอด พูดถึงว่าถ้าในกลุ่มทั้งสี่คนถ้าสมมุติว่าแกขายได้หนึ่งคนมันก็ยังดี
แบ่งๆกัน
พี่บอกว่าให้ให้จดให้สร้างการจดจำนะแกขายได้ยังดีหรือแกจะให้มันขายไม่ได้เลยสักคนไม่มีการจดจำเลยสักคนอย่าให้มันเกิดขึ้นแบบนี้เหรอ
ได้ทางละเอียด
พี่น่ะพูดตลอดว่าให้รับผิดชอบตัวเองนะร้อยเปอร์เซ็นต์พี่พูดตลอดว่าต้องจัดการให้ได้นะร้อยเปอร์เซ็นต์เขาว่าจัดการคือแบบนี้เลยเกตพี่บอกว่ากูบอกแล้วว่าให้เขาให้คนจำคุณให้ได้จำสติกเกอร์คุณให้ได้จำความเป็นคุณให้ได้คุณมีหน้าที่ทำยังไงให้คนจำคุณให้ได้ไม่ใช่มีหน้าที่จะเอาใจหนึ่งไปแบ่งให้กับว่าเฮ้ยน้องๆทีมงานคนอื่นเขาจะมาถ่ายรูปแล้วมันจะติดสติกเกอร์ฉันอย่าอย่าไปคิดแบบนั้น คนอื่นน้องๆพวกนั้นมันมันมันมีหน้าที่ที่บอกว่าอ๋อวันนี้พี่เขาจะส่งมอบรถเหรอเขาจะติดสติกเกอร์ติดรถของเขาไปถ่ายรูปแล้วกูต้องไปจัดการตัวเองก่อนก็คือกูยืมรถไปถ่ายก่อนก็ได้นั่นหมายถึงการจัดการตัวอีกคนนึง ที่ถือว่าเฮ้ยจัดการตัวเองนะ หมายถึงทุกๆคนทุกๆด้าน อย่างแกก็ต้องจัดการตัวเองทำให้มันเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองทำให้มันดีที่สุดเจ๋งที่สุด พี่บอกให้คนจำได้ก็คือให้คนจำได้ เรื่องนี้แกเห็นแก่ตัวได้ และมันจะเป็นจะต้องเห็นแก่ตัวเพราะหน้าที่ของเราคือขายให้ได้เพราะแกต้องเพราะแกกับเราอ่ะมีรายได้จากการขาย การอยู่การเป็นของครอบครัวเราคือมาจากการขายเพราะแกต้องขายให้ได้ นั่นคือเป้าของแกส่วนคนอื่นปล่อยให้เขาจัดการของเขาเอง พี่บอกแล้วว่าอย่างของพี่อ่ะปล่อยไปสี่ห้าคันอ่ะใครพี่บอกว่าถ้ามีวันนี้ห้าคันถ้าคุณอยากจะเอารถไปถ่ายเอาไปถ่ายก่อนเลยเพราะฉันจะไม่ยอมให้รถของฉันไม่ติดสติกเกอร์มันต้องมีสติกเกอร์ติดทุกคันไป ถ้าคุณไม่อยากได้สติกเกอร์ฉันคุณต้องจัดการตัวเองโดยการเอากุญแจไปทำก่อนได้เลย ให้ถามให้ดูว่าเออมันถึงเวลาไหนแล้วไม่ใช่รอพี่เอารถออกไปแล้วถึงไปทำกับพี่ไม่ใช่ คุณต้องจัดการตัวเองก่อนหรือว่าถ้าหากว่าวันเนี้ยเห็นว่าฉันจะปล่อยรถห้าคันก็อยากจะถ่ายอยากจะถ่ายตอนใส่ป้ายแดงกับพี่หนูไปถ่ายรถของพี่ได้ไหม เอาไปได้เลยเนี่ยคุณมาขอได้เลยถ้าเขาอยากจะให้ เขาก็ให้ถ้าเขามีคอนเทนต์ที่เขาคิดตั้งใจที่จะทำเขาไม่ให้ก็ไม่ต้องแบลของเขา คุณจะได้ทั้งสองด้านหนึ่งคุณได้คลิปด้วย คลิปนั้นคุณอาจจะเอามาเป็นคอนเทนต์ว่าเนี่ย ฉัน เป็นทีมงานที่ดีที่มาช่วยลูกพี่ใส่ให้ลูกค้าเนี่ยขนาดว่าของลูกพี่ฉันทำแบบนี้แล้วของคนของฉันฉันจะทำขนาดไหน พวกเนี้ย ทำได้หมดเลยทำก่อนพี่ได้หมดเลยอย่ามาตามว่าเฮ้ยต้องรอพี่รถเสร็จต้องรอพี่ไปเอารถออกไปจอดที่นั่นไม่ใช่คุณมีหน้าที่จัดการตัวเอง ก่อนที่เขาจะไปทำหน้าที่ของเขา ถ้าจะมารอกันห้าโมงเย็นทุกคนทั้งสี่ห้าคนทำพร้อมกันเห็นไหมว่ามันเกิดปัญหาพี่มองว่าเป็นปัญหาเลย ทำไม่ทันกันบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง เวลามืดบ้าง ถ้าคุณอยากได้คอนเทนต์นั้นของของเจ้าของรถเขาคุณเอาไปทำก่อนเขาได้เลย คนอื่นก็เหมือนกันถ้าคุณไม่อยากจะให้มีติดสติ๊กเกอร์เข้าไปคุณก็ต้องมายืมกุญแจเขาเอาไปทำก่อนคุณจะทำคลิปก่อนคุณก็ไปทำก่อนถามเขาว่าเขาจะทำเวลาไหนคุณเอาไปทำก่อนได้นะพี่ไม่อยากให้มองแบบนั้นพี่ไม่รู้นะนะว่าแกมองแบบนั้น พอพี่มาเห็นแกพูดแล้วอืมก็เพิ่งเห็นว่าอ๋ออันนี้คือความรู้สึกอันนี้คือคือคือการมองของเขาเหรอวะ พี่พี่ไม่ให้มองอย่างนั้นนะ ถ้าเรามัวแต่เกรงใจคนอื่นพี่จะบอกให้มันมีเสือสิงกระทิงแรดเยอะแยะมากมาย ในวงการนี้ ถ้าเราไม่แกร่งพอไม่เก่งพอไม่เจ๋งพอที่จะเอาตัวรอดได้ที่จะเห็นแก่ตัว แกอาจจะไม่รอด แกไม่รอดไม่ใช่แค่แกคนเดียวแต่ครอบครัวของแกด้วย ทำไมแกต้องมีสนใจคนอื่นคนอื่นมันก็มีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบของมัน มีหน้าที่จะจัดการตัวมัน ถ้าแกไม่สามารถจัดการตัวเองได้อย่าหวังว่าแกจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่จะ เป็นร่มให้กับคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนหรือองค์กรได้ถ้าแกไม่แข็งก่อน ถ้าแกไม่แกร่งพอไม่แข็งพอ ไม่เจ๋งพอ แกอย่าบอกว่าแกรักพ่อรักแม่เลยแกอย่าบอกว่าแกรักลูกเลย ตัวแกยังทำมันได้ไม่ดี อันนั้นมันเป็นข้อข้ออ้างของคนที่เห็นว่าความใช้คำว่าพ่อแม่ลูก เอาคำพวกนั้นมาเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่ทำอะไรไม่ทำให้เต็งเจ๋งขึ้นไม่ทำให้เต็งดีขึ้น บางคนมีลูกฉันยุ่งกับลูกฉันมากต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนฉันต้องไปทำกับข้าวให้ลูกฉันไม่มีเวลาดูแลตัวเองหรอกมันคือข้ออ้างเว้ย ถ้าคุณมีแบบนั้นนะมึงมีมีเขามึงคิดว่าเขาเป็นภาระขนาดมึงมีเขาทำไม ทำตัวเองให้เจ๋งทำตัวเองให้ดี มากกว่านี้เห็นแก่ตัวให้มากกว่านี้ในตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองเพราะหน้าที่ของกูคือกูต้องขายให้ได้ เพราะกูมีกูมีครอบครัวมีคนรักของกูที่ต้องดูแล พี่ถึงบอกว่าคุณจัดการตัวเองนะ ที่มองเห็นว่าพี่เป็นคนกัดไม่ปล่อยก็เรื่องนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉันต้องจัดการตัวเอง ให้ไปถึงจุดที่ ฉันอยากจะได้ ฉันไม่สนใจว่าฉันจะไปทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครไม่สนใจว่าฉันจะพูดดังพูดด่าว่าใคร หน้าที่ของฉันคือฉันขายต้องขายให้ได้ จำเอาไว้ทำตัวเองให้แกร่งมากพอให้แข็งมากพอที่จะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่จะดูแลคนในครอบครัวของตัวเองได้ที่จะเป็นคนที่สำคัญในองค์กรนั้นๆ ให้เห็นแก่ตัวมากขึ้นในเรื่องนี้